พุทธิพงษ์ฝากถึงชัชชาติชี้นักการเมืองดีๆไม่ได้มีแต่ในนิยายเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน นายพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นกรณีนายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเดินทางไปยังศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมสำนักการระบายน้ำเขตดินแดงกรุงเทพเมื่อเวลา 22 นาฬิกาหลังฝนตกอย่างต่อเนื่องโดยระบุว่าผู้ว่าชัชชาติไม่มีอะไรต้องคิดให้ซับซ้อนเมื่อทราบว่าท่านผู้ว่ากทม.ลงไปเยี่ยมสำนักระบายน้ำตอน 4 ทุ่มในช่วงเวลาที่ฝนถล่มกรุงเทพเพื่อเก็บข้อมูลทันทีพร้อมให้กำลังใจคนทำงานบอกได้คำเดียวครับว่าประทับใจและชื่นชมท่านมากๆในฐานะที่เป็นคนกรุงเทพรู้สึกอุ่นใจและมีความหวังที่จะได้เห็นเมืองหลวงของเราพัฒนาและได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังทันต่อสถานการณ์ในฐานะนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งจากประชาชนบอกได้เลยว่านี่คือความรับผิดชอบต่อทุกความไว้วางใจที่ได้รับจากประชาชนมันจะเป็นสิ่งเตือนใจที่ให้นึกถึงหน้าที่และภาระที่ผูกพันต่อปัญหาของประชาชนตลอดเวลาผมขอขอบคุณและให้กำลังใจท่านผู้ว่าชัชชาติให้ทำงานแก้ไขปัญหาของคนกรุงเทพได้สำเร็จนักการเมืองที่ดีเราต้องชื่นชมและให้ความร่วมมือเพื่อกรุงเทพเมืองหลวงของเราทุกคน #นักการเมืองดีๆไม่ได้มีแต่ในนิยายขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ